อ่าไปไปทีนี้โนโซมิไปโรงเรียน เออพายกระเป๋าบะเลิกว่าแล้วลูกซ้ายกัน <laughs> จะเอาหมาเข้าไปใส่แล้วลูก เอาเข้าไปใส่ไม่ได้นะ นั่นแหละเอาเข้าไปหมดเลยนะ อ๋อ โอ้ คุณนายเป็นอะไร เอาเอาเอาทำหน้าแปลกๆ ซักน่องเนากับหมอนเนาให้เพิ่นจักหน่อยจ้ะ โอโตสั่งสั่งอะไรมาให้ โกกิ แจ้ง ไม่สนใจ
おー。あー、すごいのぞみちゃん。パチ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 。
อ่าไปไปทีนี้โนโซมิไปโรงเรียน โนโซมิไปโรงเรียนเลย
あー、いいね、のぞみちゃん。
โอ้หนูจะเป็นผู้หญิงหรือหนูจะเป็นผู้ชายนะ
ね、コキ君ね、これね。はい。ね。
อืมมองว่างของเล่นกลายเป็นสันว่างกระเป๋าไปเบิดแล้วล่ะ ตอนนี้แม่โกกิกะรอโมโมเนาะจ้ะอ้ายเพิ่นสิเอามาส่ง อีมาจ้ะนะ ไอ้ อ้ายกับเอื้อยเพิ่นบ่อยู่บ้านว่าซั่นก็เลยอั่นบ่มีผู้ใดดูแลหมา แม่โกกิเลยบอกว่าให้เอามาพี่แม่โกกิสิดูแลเอง เพิ่นก็เลยให้อ้าย <laughs> อ้ายคนนั้นใหญ่เพิ่นแม่จ้ะลูกชายใหญ่เพิ่นไปเอามาให้แต่ว่าต้องอาบน้ำให้ก่อนว่าซั่นเพราะว่า ย้านโกกิเพิ่นคันว่าซั่น ก็เลยรออยู่จ้ะรอสิเอามามาไว้พี่ เอา จะพายกระเป๋าแล้วเหรอ ฮะ พายกระเป๋าซ้อมไว้เหรอ อ้าวโมโมมาแล้ว โมโมจังมาแล้วโกกิกุงออกไปรับไป ออกไปรอรับ ออกไปรอรับพี่ไป ว้าว บ้านแม่โกกิกะสิหกหกจักหน่อยจ้ะบ่จักหน่อยละหกหลายมากๆเลย <laughs> ออกไปซองเบิงพอ เอามาแล้วมาแล้ว โกกิคุงดูดูใครมาโมโมจัง ทีวีแม่โกกิก็จะมาวันที่สี่จ้า สั่งไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็มาส่งวันที่สี่รับทีวีใหม่ แต่อีกซะ <laughs> ไปส่องดูซิไปดูซิใครมา ไปดู ไปดูกล้องวงจรซิโกกิคุง เอาโมโมจัง โกกิคุงไปจ้ะ ช่าง
よし、よし、よし。
โมโมจังไว้เด้
きれいきれい、すごい、今。
เออ
うん。いい匂い。うん。
หอมแล้วว่าสั้น
うん。あ、食べる。うん。これ危ない。
โกกิคุงระวังมันแพ้อีกแล้วลูกนะ
お菓子食べた後でお腹ペコペコやばい。
เอาเอาโมโมจัง โกกิไปถอดแพมเพิร์สเนาะพี่อ่ะทำไม
おいで。
โกกิ
あのね、ちょっとわからない。
โกกิไม่ได้ถอดเออเออ
結構ある、わからないな。
โกกิโซเดวะคาราไน
うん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 。
เว้
あ、最後。うん。
ย
うん。
เออพายกระเป๋าบเลิกว่าแล้ว
うるさい。
ลูกไส้ก็ได้
うん、やってない。
จะเอาหมาเข้าไปใส่แล้วลูกเอาเข้าไปใส่ไม่ได้นะ อันนี้เป็นพี่หมานะไม่ใช่น้องหมานะ โนโซมิเอามือลูบหัวมาเมื่อกี้เนี่ยเอาเอามือลูบหัวโมโมจัง อืมคนดีใจได้มา มาเป็นมัว โกกิคุงล่ะ กินเลยลูกหยิบกินเลย หัดกินเอง จะได้กินเป็น นั่นแหละเอาเข้าไปหมดเลยนะ กดลงอย่างนี้เออนั่นแหละกดอย่างนั้นแหละกดอย่างนี้ นี่ กดลงเออ เออแบบนั้นแหละ พอแล้วมันแน่นแล้วเอาไม้ อ่ะ ต่อมา โอ้ โอ้เก่งเก่งเอาต่อมาอีก เอา อ๋ออยากตอบเหมือนกัน กดลง ไหนทำยังไงต่อออยากต่อขึ้นสูงสูง เอาให้มันตรงตรง ทำยังไงตรงตรงทำยังไงทำอย่างนี้ อ่ะเอาใหม่ ให้มันตรงตรงลูก ปิดประตูค่ะให้แม่ ไม่ใช่เออโอ้ล็อกให้ด้วยไปทีนี้ไปเอาโมโม่ออกมา เอานี่ใส่ด้วยเลย ฮ่าโมโม่จัง โมโม่อย่าเพิ่งไปโมโม่เข้ามาก่อน มาถึงหิวจ้ะมาถึงบ้านแล้ว อย่าเพิ่งแกะนะเดี๋ยวแม่แกะให้ต้องขึ้นมากินข้างบนไม่งั้นโมโม่จะกินด้วย ไม่ให้โมโม่กินขนมท้องเพิ่นบ่ค่อยดีจ้ะ กินแต่อาหารของโมโม่เอง เราจะมิจะแกะแล้วลูกเดี๋ยวแป๊บนึงค่อยแกะนะ เดี๋ยวหนูแกะโมโม่แย่งกินหมดเลยนะแม่ไม่ให้โมโม่กินขนม เป็นอะไรคุณนาย เอาขั้นเขียวเอียงบัดนี้เอาผีเขาสิงแล้วบัดนี้ เอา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 ผีเข้าสิงแล้วโนซามิจัง เป็นอะไร โกกิไปดูหน่อยสิ ไปดูคุณนายหน่อยเป็นอะไร พ่อก็บ่ทันได้เลิกงานอยู่จ้าจะสี่ทุ่มละ ก็จะเล่นรอพ่อจนกว่าพ่อจะกลับมา มาแล้วมาอาบน้ำเฮ็ดกับข้าวกินกว่าจะได้นอน ห้าทุ่มเที่ยงคืนพู้นล่ะจ้าแต่ละมื้อ จั่งได้นอน คุณนายเป็นอะไร เอาเอาเอาทำหน้าแปลกๆ เอาเอาเอา มันไม่น่ารักเลยนะ มันตลกนะโนโซมิ จอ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 นั่นแหละ มันอยากเว้านี่ สงสัยจะหิวแฮง ค่อยๆกินโกกิคุง ผ้ากันเปื้อนก็บ่อยากใส่ให้จ้าจ้าเป็นเพราะจำใด น้องโซมิก็คือกัน เดี๋ยวอ้ายอิ่มแล้วแม่โกกิจั่งสิ เอาเพิ่นมานั่งกินบ่ทันได้ซื้อโต๊ะอีกอยู่จ้า พอโกกิทันได้ไปซื้อมาให้อยู่ เอา เอาเอา เปียกนะโกกิคุงมันเปียก ไปเล่นกับน้องนู่นไป ว้าวน้องโซมิจัง ว้าวน้องโซมิเดินได้แล้ว เอาใหม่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  โมโม่จังไปฉี่ตรงนั้นเหรอ ซักน่องเน่ากับหมอนเน่าให้เพิ่นจักหน่อยจ้ะ พอดีมันมีแดดเนาะ ตากแล้วแล้วพันสีครึมๆบัดนี้ เมื่อกี้คือมีแดดดีอยู่ ไปเดินทีนี้ เดินไป สู้ๆนะ เดี๋ยวก็เดินได้ กางเกงมันเปื้อน <laughs> ไปนั่ง ชิงช้าฝนตกเมื่อคืนนี่ เดินแค่นั้นเหรอ เดินไปอีก